สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดวัดไร่ขิงนะครับ เป็นตลาดเช้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ภัทรโฮมเมดนะครับ by คุณชายไอซ์นะครับ ซาลาเปา10 บาท ขนมจีบ2 บาทนะครับ
เขียนค่ะ
ร้านนี้ต้อง จองคิวด้วยนะครับ
มันไม่อยู่ที่นี่มันไม่รู้ไง
อันนี้เป็นซาลาเปานะ
เดี๋ยวแม่ก็ข้าวมาส่ง
ซาลาเปาลูกละ 10บาท
แต่มือฉันเลยเดินไปฉีกไป เนี่ย
มีไส้อะไรบ้างครับพี่
ต้องเดินตาม
มีหมูสับหมูแดงถั่วดำถั่วเหลืองครีม
หมูสับ หมูสับหมูแดง
มี5ไส้
ถั่วเหลืองถั่วดำ ครีม โอ้มี5ไส้นะครับ ต้องมาจองคิวด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องจองคิว
ครับต้องจองคิวนะครับ ขายดีมาก
เขาขายเขาอร่อย
อร่อยนะครับโอ้
อร่อยจริง
มาซื้อทานบ่อยนะครับ
ฉันอยู่แถวนี้ไง
อ๋อครับผมโอ้ เนี่ย
เขาอร่อยจริงยอมรับว่าเขาอร่อยจริง
ครับ อร่อยจริงๆนะครับผมครับ
เขาทำไส้อร่อย
เอายายก่อนดีกว่ายายเอาอะไรนะ
ของฉันเอา หมูสับอย่างเดียวนะ
นี่ครับ
สามเหรอ
จ้ะ
ทานนมเลยนะ อันนี้พี่มาขายวันไหนมาครับที่นี่
ขายวันอาทิตย์วันเดียวครับ
วันอาทิตย์วันเดียวอ๋อแล้ววันอื่นขายไงครับ
ทำงาน
ทำงานขายแค่หนึ่งอาทิตย์วันเดียว ขายแค่อาทิตย์ละวันเองนะครับ
พี่วันนี้เผือกมีไหม
ตลาดเช้าวัดไร่ขิงมีแค่วันอาทิตย์วันเดียว อันนี้ขนมจีบนะ ลูกละ2 บาท มาเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาเปิด ตั้งแต่ตี 4ค่ะ
ตี 4 เลย
แล้วก็ประมาณ8 โมงก็หมด
โอ้หมดเร็วนะครับ เป็น จีบหมูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จีบหมู วันเดียว
ถั่วเหลืองหนึ่งลูกค่ะ
อันนี้20
บาทค่ะ รวมแล้ว40 บาทค่ะก็คือ
ต้องเอาตัวที่ยังไม่ได้นึ่งลงก่อนนะ ข้างล่างนะ ทางร้านพี่นี่มีทำส่งไหมครับ
มีเป็น
ตอนนี้ไม่ได้รับทำส่งแล้วค่ะทำไม่ทัน
ไม่รับทำส่งอ๋อที่เบอร์ที่ร้านนี่คือเป็นเบอร์สั่งจองเหรอครับ
ใช่ค่ะเผื่อแบบลูกค้าจะโทรมาสั่ง
โอ้ ครับ
จองไว้ก่อน
อ๋อครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำงานด้วยค่ะมันก็เลยทำไม่ทัน
อ๋อ ครับ อันนี้ลงวันละกี่ลูกครับอันนี้
ช่วงนี้ซาลาเปาลงประมาณ300
สาม
300 ถึง 400
โอ้โอ้โห
ขนมจีบประมาณ1,200 1,300ค่ะ
โอ้โห ขายดีนะครับเนี่ย
ลูกค้าช่วงนี้มันจะน้อย
ครับครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนซาลาเปาประมาณ500กว่าลูก
โอ้โห
ตอนที่ว่ามันยังไม่โควิดนะ
ครับครับโอ้โหไม่โควิด500กว่าลูกเลยครับ
พอหลังโควิดมาก็เลย
ครับ
ก็ทำงานไง
อืมทำงานด้วยนะฮะ
ก็เลยลดลงมาหน่อยนึง
ไปลดลง ครับ
เผื่อลูกค้าเขาหายไปเยอะ
ครับ
แต่หายเยอะจริง เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเขาก็
ได้หายไป
บางทีเขาอยู่ไกลบางทีเขาอยู่
ครับ
แถวนู้นนครชัยศรีบางเลนนู่นนะ ถ้าเขามาซื้อตรงนี้นะ
โอ้มาไกลเลยนะ
ใกล้อยู่แถวนี้
ครับ
ตลาดเขาเปิดเราก็ต้องมาขาย
แล้วก็นั่นเขาจะ
โอ้นึ่งไว้ก่อนนะ
นานไหมคะ เขาเขียนไหม
เอาแค่นี้ครับ
ไส้หมู
หมูสามหมูสาม
ครับ
แป๊บนึงค่ะ แล้วก็มีหมูค่ะ
เนี่ยลูกค้ามาครับ ร้อนเลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังโซนเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับ โซนเสื้อผ้ามือหนึ่งนั้นนะครับได้เปลี่ยนแปลงการทำงานนิดนึง นะครับจะแก้ไขนะครับ ลาจากยังไม่ทราบ ต้องลาให้กลุ่มนะครับ
50 บาท
มีลาส่วนตัวแล้ว สำหรับ ว่าการลาในกลุ่มนั้นจะทำให้ นะครับ ที่เห็นว่าแม่ค้าเองกับโซนมือหนึ่งอาจจะไม่ทราบ อาจจะได้ขึ้นมาแทนบ้างถ้าใครอยากจะขึ้นมาแทนชั่วคราว นะครับ ขออนุญาตนะครับแต่ถ้าผมเข้ามาการตรงนี้ น่าจะให้ราคาเหมือนกัน เพราะโซนสินค้ามือหนึ่งที่ปัญหาของผมปกตินะครับ เป็นปัญหาการระบาดของตลาด นะครับจะแก้ให้ดีขึ้นนะครับ อย่างที่ท่านรู้ ผมก็รู้มาส่วนหนึ่ง
ก่อนคิวจะยาว
การแก้ไขเปลี่ยนแปลง
ครับ
ช่วงนี้ก็ลดไปครึ่งหนึ่ง
ครับลดไปครึ่งนึงก็ยังโอเคอยู่นะครับ
ประจำเขายังมีอยู่
ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมมาดูกันนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ